สวัสดีครับผมนาย Nattapat Sangyaarunroj นะครับก็สมาชิกกลุ่มผมจะมี นายปราโมทงอกงามดีกับนางสาวจนมาสอนสอนแดงนะครับวันนี้ไม่ได้มานะครับ ครับก็นี่เป็นจอที่เราออกแบบไว้นะครับแล้วก็ ส่วนนี้จะเป็น ชุดทดลองครับ plc นะครับแล้วก็นี่จะเป็น DOBOT ตัวเล็กนะครับเอาไว้จับ โยกชิ้นงานไปฝั่งนู้นนะครับก็ เริ่มหลักการทำงานเลยนะครับกด start นะครับ แล้วก็เราทำการวางโลหะกันนะครับ ครับ DOBOT จะจับหยิบชิ้นงานไปวางตำแหน่งแรกของ ล็อกนะครับ ครับต่อไปจะเป็นพลาสติกสีขาวนะครับ ก็จะไปวางตำแหน่งที่สองครับ เป็นเป็นเป็นพลาสติกสีดำนะครับต่อไป นี่ครับ ก็หยิบให้ครบเก้าช่องนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้ก็เป็นชิ้นสุดท้ายคนแล้วนะครับ ก็ สายไฟจะไม่ทำงานนะครับ ก็ นี่ครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของหน้าจอนะครับ ถ้า ไฟสีเขียวติดนะครับ คือแสดงสภาวะว่าเครื่องจักรพร้อมใช้งานนะครับ ก็ถ้ากดสตาร์ทนะครับ ก็ไฟสีแดงก็จะติดนะครับ ก็ถ้ากด stop ไฟสีแดงจะดับนะครับแล้วกด stop นะครับ แล้วก็ อ่ากด กด stop นะครับไฟจะดับนะครับแล้วกดสตาร์ทครับดูสภาวะการทำงานของ DOBOT นะครับ ก็กดสตาร์ทนะครับ ก็ลองวางชิ้นงานสักชิ้นหนึ่งนะครับ ครับ นี่นะครับ ถ้า DOBOT ทำงานนะครับหลอดไฟก็จะติดสีเขียวแสดงว่า DOBOT เริ่มการทำงานนะครับ ก็หลักการทำงานก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ